สวัสดีครับเจมมาโตกกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับ เทศกาลความรักหรือเทศกาลความเศร้าของบางคนก็ไม่รู้นะครับ ก็ Free Fire นะ ต้องบอกว่าตอนนี้ก็มีกิจกรรมวาเลนไทน์นะ คลิปนี้เป็นคลิปของฟรีบอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวเสียตังค์นะนอกจากกิจกรรมฟรีวาเลนไทน์เนี่ย ช่วงนี้เราก็จะมี map พิเศษนะครับ เป็นเรียกว่าโซนฟรีสไตล์ย่าน วาเลนไทน์หรือว่าย่านแบบแห่งความรักนะ ซึ่งเวลาที่เราเข้ามาเนี่ยก็จะมานี่เดี๋ยวจะรีวิวย่านแห่งความรักให้ดูก่อน แล้วก็ ถ่ายคลิปเราก็จะมีบอกว่ามีแจกของฟรีอะไรบ้างนะครับ เริ่มเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราก็จะลงมาที่นี่ก่อนนะครับ ก็เป็นโซนแบบคนมีคู่นะแต่ว่าคนโสดอย่างเราก็ต้องมาที่นี่นะนี่ข้ามมาข้ามสะพานแห่งความโสดนะ ก็จะมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนคนโสดนั่นเอง ปั๊บโซนคนโสดมีอะไรบ้าง นะครับ ดูจากพื้นก่อนนะครับ เฮ้ยตรงนี้เดี๋ยวค่อยมารีวิวตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่แบบว่า อยากไปแย่งแฟนชาวบ้าน หรือว่าแบบ ชอบสาวคนเดียวกัน ชอบหนุ่มคนเดียวกันนะ ก็สามารถ มาท้าต่อยกันได้ในนี้นะครับ เนี่ย นี่จะเป็นเวทีนะครับ วิธีการเล่นคือเราก็มาคุยกับไอ้พังกวินตัวนี้ มันก็จะมีให้เลือกว่าแบบอยากต่อยกันหรือเปล่า ก็กดเข้าไปต่อย ใครไม่อยากต่อยก็กดยกเลิกไป นะครับโซนนี้ก็จะเปิดไมค์ได้นะ เพราะฉะนั้นก็จะมาจีบกันได้อะไรได้ ตรงนี้ก็จะเป็นบอร์ดถ่ายรูปนะครับ มีข้อความแบบน่ารักน่ารักนะ ให้มาถ่ายกัน อยากเจอรักที่ดีนาทีนี้ก็ต้องรอแล้วป่ะ หน้านิ่งจะเป็นพักๆแต่น่ารักอะเป็นทุกวันเอาเรื่อง เยอะแยะมากมายนะครับ มุกเสี่ยวมีเป็นแสนแต่แฟนมีเป็นศูนย์ก็ไปหาคนมาถ่ายรูป ใครที่อยู่แถวนี้ก็เราก็มโนไว้ว่าเขาน่าจะโสดนะครับ ส่วนใครที่แบบ อยู่โซนคนมีคู่เขาคงมีคู่แล้วนะก็อย่าไปยุ่งกับเขา นี่ A ถึง Z ชอบตัวอะไรไม่รู้แต่ไอชอบยูนะรู้ยังเห็นไหมพวกเสี่ยวจังวะใครมันคิดว่าข้อความพวกนี้ ก็มีโซนคนโสดใหญ่ๆนะครับ นอกจากนั้นตรงนี้นะครับเราก็สามารถมานั่งชิลกันได้นะครับ ในถังนี้ก็ไม่ใช่แอลกอฮอล์แต่อย่างใดก็จะเป็นน้ำเปล่านะแล้วก็มานั่งชิลกินน้ำเปล่ากัน อันนี้นะครับเหมาะสำหรับไอ้พวกที่แบบโสดไม่จริงนะครับ โสดแบบ โสดตอแร่นะ ก็เอานี่ไปเตรียมไปนะครับ เอาไว้ทำอะไร ต้นงิ้วนะ เอาไว้ฝึกเนี่ยฝึกปีนต้นงิ้วไปนะครับเผื่อวันใดวันหนึ่งนะครับ ที่เราตายไปตกนรกไปนะครับไอ้พวกที่แบบว่า โกหกเนี่ยว่าแบบยังไม่มีแฟนมีแฟนแล้วเนี่ยแล้วแบบโดนยมบาลให้ปีนต้นงิ้วก็จะแบบฝึกไว้ก่อนไปลงไปแล้วแบบเชี่ยวเลยแบบปั๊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 บไต่ขึ้นไปเลยอย่างเงี้ย ก็ สบายชิวๆนะให้ยมบาลเขาแบบตกใจว่าเฮ้ยไปฝึกมาจากที่ไหนวะก็บอกเขาไปว่าฝึกจากฟรีไฟร์เว้ย จบไปสำหรับโซนคนมีคู่เอ้ยโซนคนโสดนี่ นะ จากนั้นก็มาดูโซนคนมีคู่กันบ้าง ของจริงก็จะไม่เหงาแบบนี้หรอกนะเพราะว่าก็จะมีแบบคนมายืนเยอะแยะให้เราหมั่นไส้บ้างว่าให้เราจีบบ้าง โซนคนมีคู่มีอะไรบ้างนี่มาดูฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก็จะมีร้านอาหารกับมี ที่ดูหนังนะครับ แต่ไม่มีหนังฉายนะเป็นเล่นครบกับท่าดอกไม้ฟรีนะก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันเดี๋ยวบอกว่าวันไหนก็เป็นโซนขายอาหาร มาแบบชวน แฟนหรือชวนคนยังไม่มีแฟนมานั่งดูหนังกันไปนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับนี่เป็นเวทีแต่งงาน นี่ใครที่แบบมีคู่แล้วก็อย่าลืมมายืนแต่งงานนะครับแล้วก็ใครที่อยากแบบมาพูดในพิธีแบบแต่งงานเนี้ยสวัสดีแขกผู้มีเกียรติอะไรก็ว่าไป หรือว่าเขียบผู้มีแขกก็ได้ตามใจน้อง ตรงนี้น่ารักตรงนี้น่ารัก ตรงนี้จะเป็นที่ถ่ายรูปนะครับก็จะมีให้เอาหน้าเข้าไปใส่ได้2คนแต่ว่าอันนี้เราจะถ่ายเองไม่ได้เพราะถ้าเกิดเราถ่ายเองก็จะไม่เห็นใช่ไหม จะเห็นข้างหลังก็ต้องหาคนมาถ่ายให้ เนี่ยมันจะไม่ได้มันจะได้แบบมุมเฉียงๆนิดนึงมันจะไม่สวยนะก็อย่าลืมไป หาเพื่อนมาถ่ายให้บอกนายเธอเรามีแฟนแล้วมาถ่ายให้กับได้ มาถ่ายให้เราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมาถ่ายได้ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นทางไปข้างนอกนะครับเดี๋ยวค่อยพาไป ตรงนี้ก็มีป้ายเหมือนกันแต่อันนี้แบบป้ายพวกแบบคนมีคู่ให้มันป้ายเดียวพอนะครับมันไส้มัน นะ อันนี้ออกไปข้างนอกนะ ตรงนี้ต้องบอกว่ามีที่ถ่ายรูปสวยมากอุ้ยมีรถสปอร์ตด้วย ต้นซากุระเต็มไปหมดนี่ ใครที่แบบมีความฝันอยากจัดงานแต่งริมทะเล ก็เชิญคนมาได้โหโคตรสวยบอกเลยเนี่ยเย็นแต่งงานกันตรงนี้นะครับด้านหลังก็เป็นวิวทะเล ก็มีชวนคนมาได้ จัดพิธีแต่งงานกันไป ส่วนใครอยากมานั่งชิลริมทะเลก็มาตรงนี้ได้เนาะ นอกจากนั้นนะ มีอันนึงที่แบบผู้เล่น Free Fire ชอบมากเลยไม่รู้เหมือนกันว่าชอบอะไร แต่เราก็แบบเห็นว่าชอบกันแล้วก็แบบทำให้แบบนี้ก็ออกแบบโดยคนไทยนะครับเพื่อคนไทยนะจะเห็นว่ามีภาษาไทยเต็มแมปเลยต่างประเทศมาก็คงอ่านไม่ออก นี่ ในโซนฟรีตายปกติมันจะมีซอกอยู่ซอกหนึ่งเว้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชอบไปยืนอะไรกันอยู่ในซอกนั้น เราก็เลยทำซอกมาให้หนึ่งซอกนะ เป็นซอกแห่งความรักนี่ เข้ามา แล้วเจอโอ้โหบ้านนี้มีรัก นะ อยากรู้ว่าในบ้านมีอะไรก็เข้าไปดูนะครับโอ้โหบ้านใหญ่ด้วย มีอะไรมีเตียง โอ้โหเต็มไปหมดโอ้โหเตียง นี่ ข้างบนก็มี เตียงอีกแล้วเตียงอีกแล้ว คือบ้านนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากเตียง นะครับโอเค นะ ก็ใครอยากมาแบบ แวะเข้าซอยแห่งความรักนะบ้านนี้มีรักก็แวะมาได้ อันนี้ก็เป็นโซน ที่จะให้มาจีบกันนะครับก็มาเล่นกันได้นะกิจกรรม ออกดีกว่า กดผิด ทีนี้มาดูของกันบ้างดีกว่าของฟรีช่วง กิจกรรม วาเลนไทน์นะครับกิจกรรมวาเลนไทน์ก็มีของฟรีเยอะเหมือนกันนะครับ เอาอันไหนก่อนดีเอาอันไหนก่อนดี พ้องไป เริ่มจากชุดผู้หญิงก่อนละกัน จะมีชุดโอ้โหระดับสีม่วงที่แบบเก่ามากๆหากันนะ ของจาก Free Fire มีน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวเปิดให้ดู เริ่มจากชุดก่อน โอ้ ไม่ใช่ใช่ไหมใช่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  นี่ ชุดหัวใจโบยบินแต่หน้าน้อง มา อันแรกจะเป็นชุดหัวใจโบยบินนะครับชุดนี้ได้มายังไงกิจกรรมตัวนี้จะเริ่มขอแบบแสงแรงๆแบบ เปิดแบบโทษลืมเปิด กิจกรรมตัวนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 นะครับไปจนถึงวันที่ 25 ก็เราเข้ามา เล่น เกมนะครับเล่นเกม โหมด อะไรก็ได้นะครับ จะเป็นโหมด 4v4 โหมดโดดร่มหรือว่าโหมด หมาป่าเดียวดายก็ได้หลังจบเกมนี้จะได้โทเค็นไก่นะครับ โทเค็นไก่อันนี้ ความจริงกิจกรรมมันก็เริ่มพรีวิวให้ดูแล้วแหละนะ นี่ได้โทเค็นไก่อันนี้มานะครับแล้วก็โทเค็นไก่นี้มาแลกชุดได้นะ วันหนึ่งเก็บโทเค็นได้5โทเค็นนะครับสูงสุด นี่ก็ได้เป็นกระโปรงตัวนี้เสื้อตัวนี้นะครับไอซอน่ารัก นะ กล่องปืนสกาใครที่ดวงดีก็เปิดได้ถาวรไปก็จะโชคดีใครดวงไม่ดีก็ เอาปืนเช่าไปแต่ว่ามันก็ผสมเก็บสะสมวันได้นะครับสุดท้ายก็เป็นถาวรอยู่ดีนะนี่ก็สามารถมาแลกได้ กิจกรรมที่2เนี่ยก็คือเราไปเล่นนะครับ เข้าเกมมานะครับเล่น20 40 60นาทีแล้วก็เล่นกับเพื่อน1ครั้งเนี่ยก็จะได้เป็นตัวโทเค็นอันนี้ นะครับโทเค็นกรรมเทพ แล้วก็มาแลกพวกนี้ได้นะครับนี่ ของเด็ดๆอันนี้เด็ดหมดเลยนี่หว่านะก็มีเสื้อนะครับน่ารักใส่ทั้งเพศชายเพศหญิง นะครับมีแหวนแต่งงานนะครับก็เทศกาลวาเลนไทน์เทศกาลความรักก็เอาไปแต่งงานกันได้ ส่วนใครที่อยากเปลี่ยนชื่อหนีแฟนหนีชู้นะครับแล้วก็แถมบัตรเปลี่ยนชื่อไปด้วยนะครับเพื่อแบบเฮ้ยอยากแต่งคนนี้แต่เดี๋ยวคนเก่าจำชื่อได้ก็เปลี่ยนชื่อไปแล้วก็ไปแต่งคนใหม่นะ แล้วก็มีแพ็คเสียงเสียงน่ารักมากนะครับ นี่ มันไส้เกินเสียงหล่อ นะ เป็นแพ็คเสียงบอกรักสี่ภาคนะครับอันนี้ โอ้โหมันอ้อนเลยเบอร์นั้น บอกเลยไปใช้นี่แบบหนุ่มๆสาวๆนี่น่าจะแบบใจละลายเป็นแถวนะครับก็ไปใช้ได้ตอนเล่นเกมนะครับใครที่เปลี่ยนไม่เป็น ให้ดูวิธีการเปลี่ยนง่ายๆมาตรงนี้กดเสียงนะครับกดข้อความด่วนแล้วก็ กำหนดเองก็ลากเข้าไปนะครับเนี่ยลากเข้าไป ลากเข้าไปปั๊บ ก็ใช้ได้แล้ว นี่เป็นกิจกรรมที่2ของวาเลนไทน์นะครับกิจกรรมที่3นะครับ จะได้เป็น skin อาวุธตัวนี้ A ดับนะครับ A ดับ A ดับ A ดับวาเลนไทน์บวกความเร็วในการ reload แล้วบวกอัตรายิงด้วยนะครับ stat ถือว่าดีเลยอันนี้กิจกรรมอยู่ตั้งแต่วันที่14นะครับจนถึงวันที่18เข้าเกมมาได้5วันเล่นค่าผู้เล่น1คนได้5วันค่า3เด็ก5ค่า5เด็ก5เท่ากับวันหนึ่งเราจะได้20วันนะครับแล้วก็มีกิจกรรมอยู่5วัน ก็คือจะได้ทั้งหมด100วัน พอมันสะสมครบ100วันก็เป็นถาวรก็คือแจกถาวรนั่นแหละแค่เข้ามาเล่นกิจกรรมนะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับอันนี้วันที่17 18เข้ามานะครับเข้ามาเล่นเกมวันที่17 18เข้ามาเล่น30นาทีใช้เงิน999นะครับเอาไว้สู่ขอสาวๆหรือว่าหนุ่มๆเข้ามาเล่นครบ60นาทีใช้ปืน A ดับอันเมื่อกี้อีก20วันนะครับก็คือเผื่อเราเล่นวันปกติไม่ครบก็มาเก็บวันนี้ได้แค่เล่น60นาทีเอาไปเลย20วัน แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่จะได้คือเป็นท่าให้ดอกไม้นะครับอันนี้ก็เป็นท่าแบบ คลาสสิกของ Free Fire ต้องมีทุกคน อยากจีบไม่มีท่านี้คือ เขาไม่สนใจอ่ะนะ ครับท่าให้ดอกไม้มันจะค้างอยู่นี่นะ ค้างอยู่แบบนี้แล้วก็ไปถ่ายรูปได้ก็ถ่ายกับแมปวาเลนไทน์สวยๆนะครับอันนี้เล่น120นาทีส่วนใครที่มีท่านี้ไม่ต้องเสียใจไปนะครับน้องสามารถเลือกได้เป็นตั๋วกาชา5ใบด้วยนะก็คือไม่เสียฟรีนะไม่ใช่แบบผมมีท่านี้แล้วผมเล่นไปก็ไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นตั๋วกาชาได้ นะครับ นอกจากนั้นนะครับมีกิจกรรมอื่นอีกนะครับวันที่19ถึง25นะครับ เข้ามาเล่น150นาทีจะได้ loadout 10อันหรือว่าไอ้พวก กล่องเสบียงกองไฟเนี่ย10อันนะครับเล่น300นาทีได้ตั๋วกาชา3ใบแล้วก็เล่น450นาทีนะครับได้คาตานะแต่ว่าจะเป็นคาตานะที่ถือไม่ได้นะบอกไว้ก่อน ก็คือเป็นคาตานะอันนี้ Season of Pink เป็นคาตานะระดับสีฟ้า น่ารักมากเข้ากับเทศกาลอันนี้ก็แจกฟรีไปเลยไม่มีเอฟเฟกต์แต่น่ารัก นะก็ไปใช้ได้ อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะแจก กระเป๋าร่มแล้วก็สกายบอร์ดนะก็เข้ามาเดินทาง 1,000 2,000 3,000 เมตรตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 25 รูปเอาไปดูเองนะปก แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายก็คือวันที่ 24 25 เนี่ยเข้ามาเล่น 30 นาทีจะได้ อาหารสัตว์เลี้ยง 5 อันนะครับ เล่นครบ 60 นาทีจะได้พังกวิน พังกวินก็คือ เจ้าตัวนี้ นะครับแล้วก็เล่นครบ 120 นาทีจะได้ skin พังกวิน สีชมพูไปนี่น่ารัก โอ้กดผิด เอาหาย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บกลับมาแล้วโทษ ประมาณนี้ กิจกรรมอื่นมีไหมไม่มีหมดแล้วของวาเลนไทน์แต่ว่าต่อจากวาเลนไทน์ก็ไม่กลัวนะครับเราก็มีกิจกรรมฟรีต่ออีกเรื่อยๆแน่นอนก็อย่าลืมเข้าไปเล่น map วาเลนไทน์กันเยอะๆอันนี้อยากโฆษณาเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเกิดเราเล่น map วาเลนไทน์เยอะๆเนี่ยอนาคตมันจะมี map ที่สร้างมาสำหรับคนไทยขึ้นอีกเยอะๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราแบบไม่เอาไม่เข้าไปเล่น เขาก็ไม่สร้างใหม่หรอกถูกปะเพราะสร้างมาไม่มีคนเล่นเขาจะสร้างมาทำไมเราก็จะไม่มี map แบบน่ารักน่ารักวาเลนไทน์ map สงกรานต์ map เปิดเทอม map วันเด็ก map ฮาโลวีน map ลอยกระทงอย่างเงี้ยอาจจะไม่มีเพราะฉะนั้นก็เข้าไปเล่นเยอะๆวิธีการเข้าไปเล่นนะครับเข้ามาที่โหมด Craftland ตรงนี้มันก็จะมีโหมดให้เลือกนะอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยววันจริงก็จะเปิดขึ้นมาตอนนี้มันยังไม่เปิดนะพี่เอามารีวิวก่อน นี่ นะครับพี่ก็เนี่ยปรับวาเลนไทน์ map เล่นกัน พับ ย่านพักรบพกรักอะไรเนี่ยนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ เขาเรียกว่า โค้ด map นะครับเดี๋ยวเอาไปให้นะครับโค้ด map กดตรงนี้ก็ได้แต่เดี๋ยวพี่โพสไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน ถ้าเกิดเราอยากสร้างแบบมีโค้ด map นะครับเรามาตรงนี้นี่กดเข้ามานะที่ Craftland ใส่รหัสแผนที่วางไว้ปั๊บ กดตกลงกดตรงนี้มันจะขึ้นอันนี้มาให้สร้างห้องได้ครับก็กดสร้างห้อง หรือว่าถ้าเรากดเริ่มเกมก็จะไปหาคนอื่นก็แนะนำให้เริ่มเกมไปแล้วกันก็จะไปสุ่มนะเพื่อจะเจอความรักดีๆแต่ถ้าเกิดใครมีแล้วก็ต้องสร้างห้องไปเล่นกับแฟนนะครับเดี๋ยวแฟนกัน สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วของฟรีนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube TikTok IG ด้วยไปละบ๊ายบาย ไอ้พวกคนโสดว้ายไปหาแฟนด้วย